คือจะเป็นชาบูแนวปิ้งย่างปะ
ใช่ปิ้งย่างแล้วก็มีชาบูด้วยก็คือ เซตหนึ่งก็จะแถมเตาให้ไปเลย
นี่คือแกให้เตาฟรีทั้งเตาเลยเหรอ
สำหรับคน ใช่
แล้วคือเตาใบใหญ่มากอะใบใหญ่ใบโต และสำหรับนะครับวันนี้นะครับถ้าบอกว่าโอ้โหบรรยากาศสบายมากเพราะว่าวันนี้อยู่ที่บ้านส่วนตัวของคุณปุ้ยสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวบ้านของตัวเองก็กระดากปากอ่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งอันนี้ปุ้ยเป็นเพื่อนกันนะฮะแล้วก็เพิ่งรู้ว่าเพื่อนเนี่ยเฮ้ยเปิดแบรนด์ใหม่ซึ่งเป็นแฟรนไชส์
ค่ะ ค่ะ ใช่ ซื้อแฟรนไชส์มา
คือสำหรับอันนี้คือชาบูคือจะบอกว่าสถานการณ์โควิดแบบนี้หลายๆคนที่จะออกไปห้าง
ใช
ที่จะออกไป่กินข้างนอก
ไม่อยากออกไปเสี่ยงข้างนอก
ก็จะบอกว่าสั่งแบบชาบูอะไรอย่างนี้มากินกัน
ใช่
คือจะเป็นชาบูแนวปิ้งย่างปะ
ใช่ปิ้งย่างแล้วก็มีชาบูด้วยก็คือ เซตหนึ่งก็จะแถมเตาให้ไปเลย
นี่คือแกให้เตาฟรีทั้งเตาเลยเหรอ
สำหรับคน ใช่
แล้วคือเตาใบใหญ่มากอะใบใหญ่ใบโต
เตาใบใหญ่นี่คือ999บวกเงิน99บาทก็เตาไปเลยไม่ต้องส่งเตาคืน
ก็จะได้เตาใบใหญ่ และสำหรับ999 บาทเนี่ยคือได้ทั้งเซตแบบนี้เลย
ได้ทั้งเซตแบบนี้เลยค่ะ
โอ้กี่ชิ้นอะกี่แพ็ค
ก็ หมูก็9แพ็คเนาะ 9 10กว่าแพ็ค
อ่าฮะ อันนี้คือถือว่าเป็นเซต
ก็ทานได้ประมาณ5
5-6 คน
ใช่
นะครับคือเซตนึงเนี่ยคือจะบอกไม่ใช่น้อยๆนะฮะอันนี้คือเกือบ10 ชิ้นนะเกือบ 10 ชิ้นนะครับผมแล้วก็ได้มาเป็นแพ็คแบบทั้งหมดเลยเนี่ยคือ999
อืม
บาทถือว่าคุ้มมากเพราะว่าได้เตาด้วย
ใช่ ได้เตาด้วย
ได้เตาด้วยแล้วคืออย่างนี้คนที่มีเตาแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็จะมีเซตที่ไม่แถมเตา
คือเราเริ่มต้นเซตนี่คือจากราคาเท่าไหร่บ้าง
399 บาท
399 509 599
599 899
899 แล้วก็ 999
ใช่แล้วก็ 999คือแถมเตา
แถมเตาคือถ้าเกิดอยากได้เตานี่คือ999แน่นอนนะครับอยากได้เตาเป็นเตาใหญ่ก็คือเพิ่มเงินอีกแค่99 บาท
ใช่ 99 บาทถูกต้องค่ะ
นะครับแต่ถ้าว่าเป็นเตาแต่ที่เมื่อสักครู่นี้เขาให้ดูเตาเล็กนะเอาไปดูเลยได้ปะอ่ะอาทิตย์หยิบเตาเล็กมานิดนึงคือให้ดูเตาเล็กเนี่ยเตาที่เป็นในเซ็ตของ 999ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเตาเล็กนะก็เกือบเท่ากัน
เตาเล็กได้หยิบเตาเล็กให้พี่หน่อย นี่ค่ะ เตาเล็กก็ เกือบเท่ากันแต่แค่มันเป็นวงกลม
เป็นทรงอย่างนี้
เป็นกลมๆอย่างนี้
อันนี้คือแถมเตาไปเลย
แถมเตาไปเลยไม่ต้องส่งคืน
ถ้าเกิดว่าสั่งครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดเราสั่งเซ็ต999 จะดีกว่า
ค่ะ ใช่ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีเตา
พอครั้งต่อไปเราก็สั่งเป็น399 599 ก็คุ้มแล้วนะครับผมกินเป็นปิ้งย่างได้ทำไมถึงเป็นชิสกะชาบูอันนี้ที่มีความพิเศษยังไงบ้าง
ใช่แล้วแต่เราเลย ชิซึกะชาบูก็คือความพิเศษคือเขาเหมือนจะง่ายๆเนาะให้เราสั่ง
อืม อืม
Delivery กลับบ้าน
อืม
ถ้าหลักๆเลยของเขาที่อร่อยก็คือ น้ำดำ
น้ำดำน้ำดำก็คือตัวนี้
น้ำดำตัวนี้ผสมลงไปในซุป
เอาผสมอีกเหรอแกผสมเลยสิโอเคอ่ะ
เนี่ย ใช่ได้ ซุปเนี่ยนะคะเขาจะให้มาเป็นถุง
อ่าฮะ
แล้วก็ผสมน้ำดำไป
เดี๋ยวจะใช้อีกรอบนึงผสมไปแล้ว
ซุปเนี่ยจะเข้มข้น เร็วมาก
แกจะบอกว่าเธอเร็วมากเธอปกติแต่งหน้าแกก็จะเร็วปกติปุ้ยเป็นคนแต่งหน้าเร็วไงเออ
เร็วมาก เออเป็นคนเร็วอยู่แล้วใช่เป็นคนทำอะไรเร็ว น้ำซุปเนี่ยเขาจะให้มาถุงนึงแล้วก็จะเหมือนแบ่งอะแบ่ง
อ่าฮะ แบ่งได้ประมาณกี่รอบสองสามรอบ
สองสามรอบคือเติมน้ำได้เลยใช่แต่ว่าไม่ใช่กินจนหมดแล้วเติมน้ำนะ
เติมได้เรื่อยๆ คือใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งก่อน
ใช่แล้วก็เติมน้ำเปล่า
อ่าฮะ
น้ำเปล่าลงไปให้เท่ากันสัดส่วนเท่ากันก็ได้น้ำซุปมันก็จะคงรสชาติเดิม
แล้วเราก็ใส่น้ำดำลงไป
แล้วน้ำดำเนี่ยก็กะเอาว่าเราอยากกินเท่าไหร่กี่รอบก็สามรอบก็กะไว้
อ่า กะไว้อ๋อเผื่อ่ๆนะฮะแล้วน้ำจิ้มจะให้มีกี่แบบบ้าง
อ่าใช น้ำจิ้มจะมีสองแบบค่ะ
สองแบบนะ
ก็คือน้ำจิ้มสุกี้
อ่าฮะ
ถ้าเป็นเซตเล็กก็จะเป็นขวดเล็กเท่าขวดนี้แต่ถ้าเซตใหญ่ก็จะเป็นขวดนี้แล้วก็อันนี้มันเป็นน้ำจิ้มผสมสำหรับคนที่ทานเผ็ด
อ๋อ อ่าฮะ อ๋อเท่ากับว่าคือแบรนด์ของเขาเนี่ยเขาก็ได้น้ำจิ้มมาทั้งหมด3แบบคือ 1แบบคือใส่ในน้ำซุปอีก2แบบคือใส่ไว้ใส่จิ้ม
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่แต่จริงๆมันก็ adapt ได้นะอันเนี้ย
เอามาจิ้มก็ได้เพราะคนญี่ปุ่น
เอามาจิ้มก็ได้ผสมกับอันนี้
ใช่คนญี่ปุ่นเขาจะกินจิ้มแบบน้ำจิ้มนี้นะ
ใช่ก็คือแล้วแต่ว่าเราจะกินแบบไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือชีส
อืมอืม อืม
ชีสนี่คือเป็นชีสฮอกไกโด
อ่าฮะ
ไม่ใช่ชีสยืดนะคะเป็นชีสฮอกไกโด
ต่างกันยังไง
ก็ชีสยืดมันก็จะยืด อันนี้ฮอกไกโดมันจะเป็นแบบชีสนมประมาณนมนม
อ่ะ ถ้าอย่างนั้นแบบจะให้แบบเธอสาธิตวิธีการกินให้เราดูได้ไหมว่าแบบว่าจะต้องกินยังไงเก็บชีสของเธออ่ะ
ได้ งั้น ขอ ปิ้งกันเลยแล้วกันนะ
อ่ะได้คือปกติแล้วเนี่ยคือหลายๆคนเวลาที่กินชาบูสุกี้จะชอบเอาไปวางทั้งหมดเลยแล้วก็เอาทุกอย่างใส่เข้าไปในหม้อเพื่อความง่าย
อืม ใช่ ใช่ อันนี้จะเป็น ชีสแล้วก็วางบนเตาอันนี้ได้เลยให้มันร้อนๆเดี๋ยวรอมันสุกแป๊บหนึ่ง
อ่า อ่า โอเค
แล้วก็จะมีน้ำลูกชิ้น
อืม
ลูกชิ้นกุ้งเยาวราช
อันนี้คือเยาวราชด้วยเหรอ
ปกติปกติเป็นคนไม่กินอะไรพวกนั้นจะกินแต่เนื้อสัตว์พอมากินแล้วเอ้ยลูกชิ้นยังอร่อยเลย
อ๋อ อืม
present
present เลยใช่ไหม
present เลยค่ะ
นี่คือเริ่มน้ำลายไหลเพราะได้กลิ่นหอมของแบบว่าน้ำซุปของเขานะครับผม นี่คือแบบว่าปกติอย่างเซตหนึ่งเนี่ยโอเคอย่างเซตนี้คือ999เราจะได้อะไรบ้างครับปุ้ย
ใช่ ก็จะมีหมูเก้าถาด
อ่ะ 9ถาด
แล้วก็จะมีลูกชิ้นกุ้ง
หมูคืออย่างนี้คือ9ถาดเลยเหรอ
ใช่ ก็จะเป็นหมูสันคอสันนอกสามชั้น
อืม อ๋อ
คะกันไป ก็จะมีน้ำจิ้มสามขวดอย่างที่เห็นอยู่นั่นเนาะ
อ่ะฮะ
น้ำจิ้มแล้วก็กิมจิ
อ๋อ อืม
ชีสสองอัน
กิมจินี่มาดูกิมจิใกล้ๆก่อนคือกิมจิดูน่ากินมาก
กิมจิอร่อยมาก
ใช่ดูน่ากินมาก
แล้วก็มีผัก มีเบคอนสองถาด มีหมูหมักงา
ชอบความที่บอกว่าโลโก้ของเขาเป็นแมวอ่ะ
ใช่
แล้วเธอเป็นคนชอบเลี้ยงแมวอยู่แล้วเป็นทาสแมวอยู่แล้ว
เป็นคนชอบเป็นทาสแมว เป็นทาสแมว
แอบเมานิดนึงตอนนั้นแมวแกหายแกประกาศหาแมวให้รางวัล10,000ต่อคนหาฉันรีบแชร์เพราะฉันกะว่าฉันจะเจอ
มีแต่คนแบบว่าขอไปหาแมวได้ไหม <laughs> ว่างงานแล้ว
ได้กับ1 เดือนพอดีเลยอ่ะแล้วช่วงโค่วิดจะใช่ไหมตอนนั้นเออ
ใช ใช่ใช่ใช่ แมวหนีไปเที่ยวอร่อยไหมกิมจิ
อืม เฮ้ยกิมจิคือแบบ
อร่อยใช่ไหม
เด็ดให้ จะบอกว่า
ใช่คือกิมจิดีมาก
เป็นกิมจิที่ เรากินตามร้านอื่นๆจะมีความเป็นไทยอะแก
อืม อืม
บางร้านใส่น้ำปลา
<laughs>
อันนี้เรื่องจริง ซึ่งผิดแต่ว่าผิดหลักใช่แต่อันนี้คือกิมจิที่พอกินแล้วเนี่ยแล้วเหมือนกินกิมจิที่เกาหลีจริงๆอ่ะ
ใช่ ใช่อันนี้คืออร่อยแบบว่าพอกินแล้วว่าเอ้ยอันนี้อร่อย
อร่อย เออใช่ใช่รสชาติมันใช่นะฮะอันนี้น้ำเดือดแล้วไวมาก
ใช่ น้ำเดือดแล้วไวมาก
นะฮะ
แต่หมูยังไม่สุกรอแป๊บนึง
แล้วคือหลายๆคนเลยที่อยากจะสั่งเห็นบอกว่าตอนนี้คือเราเป็นแค่บริการ Delivery อย่างเดียวไม่มีกินหน้าร้าน
ใช่ไม่มีค่ะคือร้านจะเป็น Delivery หมด
Delivery ทั้งหมดเลยแล้วสั่งผ่านอะไรบ้าง
ทั้งหมดเลย สั่งผ่าน LINE MAN ได้เลยค่ะ
สั่งผ่าน LINE MAN ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนช่วงท้ายเราจะบอกวิธีการว่าการสั่งผ่าน LINE MAN สั่งยังไงและเลือกยังไงถึงจะได้กินนะครับแต่คืออย่างที่แน่นอนเลยเนี่ยคือเซ็ต999
ใช่
คุณได้เตาฟรี1เตา
ใช่ค่ะ
คุ้มมากอ่ะ
คุ้ม
อันนี้เธอไม่ได้ขายแก้บนใช่ปะ
ไม่ได้แล้ว
เอาจริงๆแล้วคือแบบแค่เตาปกติไปซื้อเตาเตาหนึ่งเกิน500แล้วอ่ะ
ใช่
นี่คือได้เตาแล้วได้เซ็ต
อันนี้แถมไปเลย
แล้วคือพอมีเตาปั๊บเนี่ยคราวหน้าเราก็กินอะไรที่มันเป็นแบบว่า
ไม่ต้องเอาเตาแล้ว
ไม่ต้องมีเตาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ลองมาใกล้ๆนะฮะ นี่ น้ำจิ้มแก มีความแบบว่าข้นๆเนาะ
ใช่ ได้เลย เป็นไงบ้างน้ำจิ้ม
คืออย่างแรกเลยเนี่ย พอไปที่มันจิ้มเนี่ยกลิ่นของ ไอ้ตัวนั้นมันออกมาก่อนนะ
ใช่ไหม ซอสน้ำดำ
มันเรียกความเป็นญี่ปุ่น
อืม ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไป
เสร็จปุ๊บเนี่ยอาจจะเคี้ยวไม่เสร็จเลย
จะรอชีส
แล้วพอน้ำจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มเขาแบบว่าหวานกำลังดีอ่ะ
อือหือ
พร้อมกับความเผ็ดของแอมจิ้มเผ็ดที่ผสมกันใช่เผ็ดชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยไม่เป็นไร
ของอันนี้คนนี้ ก็ น้อยๆถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่เลยก็ได้
ใช่
นะครับแล้วเกิดชีสอย่างนี้เนี่ยเราต้องกินยังไงบ้าง
ก็เอาหมูนี่นะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราขอตัด จิ้มเลยละกัน <laughs> ก็จิ้มอันนี้มันก่อน
เป็นผู้หญิงเลยนะฮะเป็นผู้หญิงกินเขาต้องเรียบร้อย เห็นเขาบอกว่าลูกชิ้นเด็ดถ้างั้นเราขอลองลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นนะฮะตรงนี้มันจะร้อนไหมไม่ร้อน
ก็จะเป็นชีสแต่ชีสมันไม่ยืด
ลองดูนี่ดูดิชีสเยิ้มๆอย่างนี้นะฮะ
เป็นไงมั่งชีส
จะบอกว่าลูกชิ้นเยาวราชคือลูกชิ้นกุ้งที่เป็นกุ้งจริงๆเนาะ
ใช่ลูกชิ้นนี่คือปกติไม่เป็นคนไม่กินลูกชิ้น แต่อันนี้ก็ต้องลองกินพอกินอุ๊ยติดใจ
ความกุ้งอ่ะมันอร่อยอยู่แล้ว
อืม
แล้วมาเจอชีสที่มันไม่ได้เป็นชีสเลี่ยนๆอ่ะ
ใช่
คือแบรนด์นี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยอย่างที่ปุ้ยบอกว่า
import มา
จะมีขายแค่จังหวัดละ1แบรนด์เท่านั้น
ใช่ก็คือเหมือนเราซื้อแฟรนไชส์มาก็จังหวัดนี้ก็จะเป็นของเราก็คือ
อ๋อ
ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไป search ดู
อ๋อเนี่ย
Facebook ได้เลย
มีเพจด้วย
มีเพจด้วยก็คือ
เข้าไปได้ที่เพจของเรา
ชาบูชิซึกะ
ชาบูชิ
สาขา
ไม่ใช่ชินะชีสซึกะแต่ว่าเห็นไหมเขาเด่นเรื่องชีส
ชีส ใช่ สาขามหาชัยสมุทรสาคร
สาขามหาชัยนะครับผมเดี๋ยวขึ้นเพจให้นะฮะเพราะช่วงนี้เขามีเป็นเซตต่างๆที่บอกว่าแถมฟรีกระทะ
ใช่แถมฟรีกระทะ 999
999 นะครับผมแล้วก็ สั่งผ่าน
ไลน์แมน
อิ่มมากเลย อิ่มมากจังเลยนะสั่งผ่าน LINE MAN เท่านั้นนะครับผมก็
ใช่ค่ะ
LINE MAN เขาไม่บวกเพิ่มนะปกติ
ก็ค่าส่งตามระยะทางแต่ถ้าไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยคือโทรมาทางร้านได้เลยโทรมาหรือทักทางเพจได้เลยก็จะมีบริการส่งให้
ตามระยะทาง อ๋อ จริงปะ
ใช่
นี่
ค่ะ
คือไกลมากนี่คืออย่างเช่นตรงไหนบ้างที่ถือว่าไกลมาก
ก็อย่าง คอกควายอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีลูกค้าโทรมาพี่อยากสั่งโอเคค่ะพี่เดี๋ยวส่งพิกัดให้เราหน่อยเดี๋ยวเราให้มอไซค์วินหรืออะไรหรือคนไปส่งให้
อ๋อ แล้วเราก็จะคิดค่าบริการตามระยะทางของมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วอ๋อคือสั่งได้2แบบอย่างแรกคือโทรสั่งกับทางร้านทางเพจนะครับผม
ตามระยะทางใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เบอร์ ชัวร์ใช่ไหม
0621956289
เดี๋ยวขึ้นเพจให้
แต่จะมีหลายเบอร์อีกเบอร์หนึ่งจำไม่ได้
<laughs> โอเคเดี๋ยวขึ้นเพจให้แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์ให้ท้ายรายการเครดิตละกันนะครับผมช่วงนี้คือจะบอกว่ามันมีของหลายๆอย่างอยู่แล้วแหละก็คือแล้วแต่ความชอบในการกินนะ
อันนี้คือเบอร์ส่วนตัว ใช่ ค่ะ ก็ทั้งมีทั้งสายหมูสายเนื้อหรือก็ผสมกันก็ได้
ก่อนที่เราจะไปฝากร้านถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสั่งก่อนละกันว่าจะสั่งยังไงบ้างมา
สั่ง โอเค ก็เริ่มจากเข้าแอป LINE MAN
โอเค
แล้วก็กดสั่งอาหารนะคะ
แล้วก็ search หาชื่อร้าน
ก็ไป search หาชื่อร้าน นะนี่อะไร ชีสซึกะ ชีส
ชีส
ซึกะ
ซึกะ ขึ้นไหม
มันก็จะขึ้นเลยสาขาที่ใกล้บ้านที่สุด
อ๋อ ก็จะมีตรงไหนบ้างนี่ไงสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
ต้องเลือกอันนี้เท่านั้นสมุทรสาคร
ก็คือเลือกสมุทรสาครสาขาใกล้บ้าน
ถูกต้องใกล้บ้านโอเคก็จะมีเมนูอะไรให้เลือกบ้าง
ใช่ค่ะ เนี่ยมี เซตอิ่มหมูเนื้อ899เซตพร้อมเตา
นี่คือราคาลดจากปกติด้วยนะ
999 ใช่ราคาลดจากปกติใช่
ใช่ไหม นะฮะ เมื่อสักครู่นี้เราบอกถึงวิธีการที่จะสั่งผ่าน LINE MAN ไปเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าหลายๆคนอยากจะไปซื้อที่หน้าร้านไม่มีค่าส่งแน่นอนนะครับผมก็ไปได้ที่
ใช่ ใช่ค่ะ ซอยมหาชัยนิเวศ
ซอยมหาชัยนิเวศนะครับผมก็คืออยู่จากกรุงเทพเนี่ยถ้าไปเส้นเอกชัยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าจากมหาชัยมาก็จะอยู่ฝั่งขวามือ
ใช่เลยโรงพยาบาลเอกชัยมา
นะครับผมถ้ามาไม่ถูกยังไงเดี๋ยวติดต่อไปได้ที่เพจเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ด้านล่างหน้าจอด้วย
ได้ค่ะ
นะครับผมอาจจะให้ทางปุ้ยฝากอีกรอบนึงกับชิสกะของเรากับ Delivery ครับ
ค่ะก็ ฝากแบรนด์น้องใหม่ด้วยนะคะชาบูชิซึกะ
ครับ
ค่ะ
<laughs> ฝากสั้นมาก
ฝากสั้นมากก็
ก็ฝากไปอร่อยๆนะครับผมกับชีสอร่อย
ฝากอร่อย อยาก ถ้าอะไรที่แบบ
ๆ
ติชมได้ผ่านทางเพจ ค่ะ
ได้เลยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยคือชอบมากๆกับการที่ซื้อชาบูและแถมกระทะแค่ราคา 999 บาทนะฮะกระทะไม่เอาก็ไปฝากเป็นของขวัญของฝากได้จะปีใหม่แล้ว
<laughs> ค่ะ ใช่ สั่ง 10ชุดก็แถม10ชุด
30 ผักโอ้คือบอกเปย์มากอ่ะนะครับผมเอาวันนี้ยังไงขอบคุณกับปุ้ยมากๆนะครับขอบคุณครับ
<laughs> ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ในครั้งหน้าแล้วกันวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
บาย แมวหนีไปเที่ยวอร่อยไหมกิมจิ
เฮ้ยกิมจิคือแบบ
อร่อยใช่ไหม
เด็ดใช่ จะบอกว่า
ใช่คือกิมจิดีมาก
เป็นกิมจิที่ เรากินตามร้านอื่นๆจะมีความเป็นไทยอะแก
อืม
บางร้านใส่น้ำปลา
<laughs>
อันนี้เรื่องจริง ซึ่งผิดจะบอกว่าผิดหลักใช่แต่อันนี้คือกิมจิที่พอกินแล้วเนี่ยมันเหมือนกินกิมจิที่เกาหลีจริงๆอะ
ใช่ ใช่